พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยท่านเกิดปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด ที่ตำบลคลองด่านท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดแจ้งหรือวัดอรุณกรุงเทพมหานครเพื่อเรียนหนังสือไทย หนังสือขอมมูลกัจจายและหนังสือใหญ่ต่อมาท่านได้สึกจากเณรมาช่วยพ่อแม่ประกอบอาชีพทำจาก และตัดฟืนไปขายเป็นอาชีพประจำท่านเป็นผู้มีนิสัยอดทนหนักเอาเบาสู้ทำให้พ่อแม่เบาใจมาก ต่อมาเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีท่านก็ได้บรรพชาอุปสมบทที่วัดอรุณโดยมีพระศรีศากยมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็ได้อยู่ศึกษากับพระอุปัชฌาย์หลายปีท่านมีความสนใจในทางกรรมฐานเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นท่านได้กราบลามาอยู่วัดบางเหี้ยตำบลบางเหี้ยอำเภอบางบ่อท่านประพฤติปฏิบัติ เคร่งครัดต่อพระธรรมวินัยเจ้าอาวาสขณะนั้นได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้ปกครองดูแลพระเณร ออกพรรษาแล้วท่านก็ออกรุกขมูลบุกดงพงป่าเพื่ออบรมสมาธิฝึกกรรมฐาน แสวงหาความรู้วิทยาคมจากสำนักอาจารย์ที่มีชื่อเสียงรู้ว่าอาจารย์ที่ไหนดี ท่านก็บุกไปจนถึงเพื่อขอศึกษาอาคมกับอาจารย์นั้นท่านสนใจในวิชาไสยศาสตร์ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงไม่มีความยากสำหรับท่านเมื่อมีความชำนาญแคล่วคล่อง ในเวทมนต์ก็ทำให้เกิดความขลังความรู้ความสามารถก็ทวีเป็นเงาตามตัวต่อมาท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาส ปกครองสงฆ์ดูแลวัด นอกจากนี้หลวงพ่อปานยังเป็นหัวหน้าสายรุกขมูลและสอนกรรมฐานอันลือชื่อการออกธุดงควัตร ท่านจะเป็นอาจารย์ควบคุมพระเณรบางปีก็ถึงห้าร้อยพระกรรมฐานสองสายนี้ มีชื่อเสียงมาก่อนกรรมฐานสายอาจารย์เสาอาจารย์มั่นเนื่องจากหลวงพ่อปานได้ศึกษาวิทยาคม ในการสร้างเสือมาโดยสมบูรณ์แบบท่านก็เริ่มสร้างแจกจ่ายให้กับประชาชนแถวย่านบางเหี้ยก่อน ที่วัดจึงต้องต้อนรับประชาชนที่พากันหลั่งไหลเข้าสู่วัดบางเหี้ยเพื่อรับแจกเสือ ตอนแรกคนแกะเสือก็มีเพียงคนเดียวต่อมาต้องเพิ่มคนแกะเรื่อยๆจนถึงสี่คนและมากกว่านั้น แต่ที่มีฝีมือนั้นมีอยู่สี่คนใครต่อใครก็พากันกล่าวขวัญว่าเสือหลวงพ่อปานแม้แต่เด็กเล็กๆก็ยังรู้จักและในสมัยนั้นไม่มีใครทำเลียนแบบสำหรับหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนั้น ท่านแก่กว่าหลวงพ่อปานวัดบางนมโคสี่สิบปีและในจังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยก่อนมีแม่น้ำอยู่สายหนึ่ง ซึ่งไหลผ่านป่าดงพงที่มีต้นน้ำอยู่แปดริ้วมาลงทะเลที่สมุทรปราการทุกครั้งที่น้ำทะเลหนุน น้ำเค็มจะทะลักเข้าไปตามแม่น้ำลำคลองต่างๆทำให้ชาวบ้านในย่านนั้นได้รับความลำบาก สิ่งที่ไหลขึ้นมาตามน้ำคือตัวเหี้ยตะกวดและจระเข้ จนต้องมีการทำประตูกั้นน้ำไว้เพื่อมิให้น้ำเค็มจากทะเลไหลขึ้นไปปนกับน้ำจืด และเพื่อป้องกันสัตว์เลื้อยคลานที่มีอยู่ชุกชุมมิให้แพร่หลายไปตามคลองต่างๆ ด้วยเหตุที่มีสัตว์พวกนี้ชุกชุม ชาวบ้านจึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านบางเฮีย และคลองบางเฮีย วัดก็ตั้งชื่อว่าวัดบางเฮียมีสองวัด คือวัดบางเฮียนอกกับวัดบางเฮียในประตูที่กั้นคลองนั้น มีชื่อเรียกกันปัจจุบันว่าประตูน้ำชลหารวิจิตรต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ประตูน้ำเกิดชำรุดต้องทำการซ่อมแซมหลายครั้ง เมื่อแล้วเสร็จได้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เสด็จไปที่ตำบลบางเฮียจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการเพื่อที่จะทำพิธีเปิดประตูน้ำใหญ่ที่ตั้งอยู่ในคลองบางเฮีย ปรากฏว่าทรงประทับอยู่ที่คลองด่านถึงสามวันบรรดาชาวบ้านที่อยู่ในแถบถิ่นบางบ่อบางพลีบางเฮีย และบริเวณใกล้เคียงเมื่อรู้ข่าวว่าพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จมาเปิดประตูน้ำ ต่างก็พากันเตรียมของที่จะถวายหลวงพ่อปานได้นำเขี้ยวเสือที่แกะอย่างสวยงามใส่พาน แล้วให้เด็กป๊อตซึ่งเพิ่งจะมีอายุ เจ็ดถึงแปด ขวบหน้าตาดีเดินถือพานที่ใส่เขี้ยวเสือแกะเป็นรูปเสือ ตามหลังท่านไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวที่ริมคลองด่าน เมื่อไปถึงที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าหลวงพ่อได้เรียกเอาพานใส่เขี้ยวเสือจากเด็กผู้ติดตาม แต่เด็กคนนั้นบอกกับท่านว่าเสือไม่มีแล้ว เพราะมันกระกระโดดน้ำไปในระหว่างทางจนหมดแล้ว หลวงพ่อปานจึงได้เอาชิ้นหมูที่ทำขึ้นจากดินเหนียว แล้วเสียบกับไม้แกว่งล่อเอาเสือขึ้นมาจากน้ำต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ทรงตรัสว่าพอแล้วหลวงตา หลังจากนั้นหลวงพ่อได้ถวายเขี้ยวเสือแกะนั้นแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพิจารณาชั่วครู่ จึงตรัสถามชื่อพระเถระรูปร่างสูงใหญ่ผู้ปลุกเสกเขี้ยวเสือ หลวงพ่อปานทูลว่าท่านชื่อปาน ปิสโร เป็นเจ้าอาวาสวัดบางเฮียพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ามีรับสั่งกับพระปานว่าได้ยินชื่อเสียง และกิตติคุณมานานเพิ่งเห็นตัววันนี้ แล้วรับสั่งถามว่าที่แจกเครื่องรางเป็นรูปเสือมีความหมายอย่างไร หลวงพ่อปานทูลตอบว่า ได้ไปรุกขมูลธุดงค์ในป่าพบเสือใหญ่หลายครั้งได้สังเกตดูเห็นว่าเสือเป็นสัตว์ปราดเปรียวฉลาด ว่องไวเฉียบขาดมีตบะและอำนาจสามารถที่จะใช้ตาสะกดสัตว์อื่นให้อยู่ในอำนาจได้ คนทั่วไปเรียกผู้ร้ายใจฉกรรจ์ว่าไอ้เสือก็คือเอาความเก่งกาจของเสือมานั่นเอง การที่ทำเครื่องรางรูปเสือมิใช่จะสนับสนุนให้คนกลายเป็นไอ้เสือ เพียงแต่ต้องการเอาลักษณะของเสือจริงในป่าที่ปราดเปรียวว่องไวเฉลียวฉลาด เฉียบขาดมาเป็นตัวอย่างเท่านั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงพอพระทัยในคำตอบของพระปานยิ่งนัก ด้วยท่านมิได้โอ้อวดว่าเครื่องรางของท่านดีเด่นแต่ประการใด ทรงพระราชทานผ้าไตรและผ้ากราบ ต่อมาได้พระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูพิพัฒนิโรธกิจ หลวงพ่อปานท่านเป็นผู้มีความเมตตาปราณีและมีวาจาสิทธิ์จนเป็นที่ยำเกรงแก่ประชาชนทั่วไป บรรดาลูกศิษย์ของท่านจะพยายามปฏิบัติตนอยู่ในคุณงามความดี เพราะกลัวหลวงพ่อว่าตนไม่ดี แล้วจะไม่ดีตามวาจาศิษย์ของท่าน กอบกับท่านมีเจโตปริยญาณและอนาคตังสญาณ ก่อนที่หลวงพ่อปานจะมรณภาพนั้นประชาชนที่มีความเคารพบูชาหลวงพ่อ ได้พร้อมใจกันหล่อรูปท่านขึ้นมาองค์หนึ่ง ขนาดเท่าองค์จริงเพื่อไว้เป็นที่เคารพบูชา เพราะหลวงพ่อไม่ค่อยได้อยู่วัดท่านมักจะเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆเป็นประจำจะได้กราบรูปหล่อแทนตัวท่าน แต่เมื่อหล่อรูปแล้วท่านก็ไม่ค่อยจะเข้าวัดท่านมักจะปลีกตัวไปจำวัดที่พระปฐมเป็นประจำ การที่ท่านไม่อยากเข้าวัดของท่านนั้นอาจเป็นเพราะท่านรู้ล่วงหน้าว่าถึงคราวจะหมดอายุขัยแล้ว ท่านจึงต้องการความสงบในการพิจารณาธรรมแต่ท่านก็ไม่กล้าพูดกับใครๆเมื่อญาติโยมอ้อนวอนมากๆเข้าท่านก็บ่ายเบี่ยงไปว่าเข้าไปไม่ได้อ้ายดำมันอยู่ ขืนเข้าไปอ้ายดำมันจะเอาตายคำว่าอ้ายดำหมายถึงรูปหล่อของท่านนั่นเอง ปัจจุบันนี้รูปหล่อของท่านก็ยังประดิษฐานอยู่ที่วัดมงคลโคทาวาส วัดคลองด่านหรือวัดบางเฮียคืออยู่ที่กุฏิของหลวงพ่อซึ่งได้จัดสร้างขึ้นใหม่และปรากฏความศักดิ์สิทธิ์มากมาย น้ำมนต์ที่หน้ารูปหล่อของท่านก็มีคนนำไปดื่มและทองคำเปลวที่รูปหล่อก็มีคนนำไปปิดที่หน้าผาก เพื่อรักษาโรคได้ผลมาแล้วมากมาย ด้านสมณศักดิ์หลวงพ่อปานได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูพิพัฒนิโรธกิจท่านมรณภาพเมื่อวันที่ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้านาที เมื่อท่านถึงมรณภาพไปแล้วจึงร่วมกันประกอบพิธีนมัสการรูปหล่อของท่านรูปหล่อดั้งเดิมของท่านปัจจุบัน อยู่ที่มณฑปวัดมงคลโคทาวาสอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ สาธุสาธุสาธุ